กลับมานะครับที่ข่าวข้นคนข่าวนะครับมาที่คุณอี้แทนคุณวันนี้คุณอภิรักษ์ก็ไปช่วยหาเสียงด้วย
ครับ
นะฮะที่เขตดอนเมืองก็เห็นมีโปรเจกต์อะไรฮะ Big Change
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นสโลแกนที่แล้วก็เป็นแนวคิดที่จะผลักดันดอนเมืองเปลี่ยนได้ประเทศไทยเปลี่ยนด้วย
ดอนเมืองเปลี่ยนได้ประเทศไทยเปลี่ยนด้วย
ครับ
ดอนเมืองเปลี่ยนไปยังไงฮะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราอยากได้กลับมาที่สุดของคนดอนเมืองก็คือสนามบินดอนเมือง ในมุมของผมเนี่ยผมอยากเห็นสนามบินในใจคิดอย่างหนึ่งแล้วก็ชาวบ้านคิดอย่างหนึ่งแต่ว่ามารวมกันแล้วก็ผลักดันสู่นโยบายพรรคอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่อยากจะเห็นเราเป็นศูนย์การบินของอาเซียนนะครับแล้วก็ ที่มีการผลักดันแล้วเนี่ยก็คือคาโก้ที่ร้างอยู่เนี่ยก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าทั้งค้าปลีกค้าส่งแล้วก็ SME คือพูดง่ายเป็นตลาดทั้งของในประเทศและอาเซียนด้วยนะครับซึ่งพอบูรณาการร่วมกันในความคิดที่ชาวบ้านต้องการแล้วเนี่ยก็ยังไม่รวมยังรวมถึงเรื่องของ low cost airline สายการบินต้นทุนราคาถูกนะครับซึ่งก็จะทำให้การบินทั้งในและต่างประเทศเนี่ยได้คล่องตัวมากขึ้นคือพูดง่ายๆคือว่าสิ่งที่ผมฝันอยากเห็นนะครับก็คือคนไทยมีศักดิ์ศรีในการพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็มีการบริการโครงสร้างที่เป็นธรรมเป็นสังคมสวัสดิการนั่นคือผมคิดว่าเป็นแนวคิดหลักที่พรรคประชาธิปัตย์เน้นแล้วก็ช่วยกันลงทุนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องความคิดเรื่องการศึกษานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 25% ใน 2 ปีซึ่งผู้ประกอบการนักธุรกิจก็อยู่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ลงทุนเรื่องการศึกษาระยะยาวนะครับแล้วก็ส่วนแล้วก็เพิ่มศักยภาพนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ต้นกล้าธุรกิจอะไรต่างๆให้มีการพัฒนาให้คนมีศักยภาพมีศักดิ์ศรียืนอยู่บนพื้นฐานของความอยู่รอดอย่างสมดุลนะครับแต่ว่าโดยภาพใหญ่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่หวือหวาไม่หวารวดเร็วมากแต่ว่าในภาพระยะยาวเนี่ยมันจะยั่งยืนกว่าเพราะถ้าเราเอาเงินอนาคตมาลงทุนในวันนี้เนี่ยลูกหลานเราจะอยู่ยังไงโครงสร้างหลักๆคนที่ความเหลื่อมล้ำที่คนเสื้อแดงเรียกร้องไว้เนี่ยมันจะถูกแก้ไปหรือไม่จะรู้เท่าทันหรือไม่เนี่ยผมว่าสำคัญมากเพราะว่าที่ผ่านมาผมพยายามติดตามนะครับก็เห็นคุณกรณ์เนี่ยพยายามจะผลักดันเรื่องของ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญพร้อมๆกันนั้นเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับคณะกรรมการปฏิรูปของท่านนายกอนันต์ที่ควรจะจำกัดการใช้ที่ดิน
ครับ
50 ไร่ ที่คนที่ทั่วไปที่แต่มันอาจจะกระทบกับอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมคือง่ายๆคือว่าในวันนี้เนี่ยถ้าเราใช้แต่ประชานิยมอย่างเดียวเนี่ยน่าเป็นห่วงสิ่งที่อยู่ตรงกลางคือรัฐสวัสดิการซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามจะใช้แต่ว่าประชานิยมรัฐสวัสดิการแล้วก็สังคมสวัสดิการเนี่ยดีที่สุด เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับอะไรนะฮะโศกนาฏกรรมของอาร์เจนตินา
ใช่
ที่ spoil มากๆแล้วประชาชนก็
ต้องผสมสูตรให้ลงตัวแต่
ฮะ
Big Change ที่วันนี้ไปหาเสียงเนี่ยอะไรที่ พอพูดให้คนดอนเมืองฟังแล้วเขารู้สึกว่ามัน Big Change จริงๆมันเปลี่ยนจริงๆคืออะไร
ผมเชื่อว่าสนามบินคือหัวใจสำคัญที่จะกลับมา
สนามบิน
ในใจผมเนี่ยยังอยากเห็นว่าสนามบินเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการสร้างเครื่องบินด้วยซ้ำไป คือสร้างและประกอบการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอากาศยานทั้งหมดนะครับ
แต่จะกลับมาใช้สนามบินดอนเมืองอย่างคึกคักเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะ support เป็น backup กับสุวรรณภูมิในเรื่องของอาเซียนชูความเป็นอาเซียนอันนี้หนึ่งอันที่สองคือเรื่องของคมนาคมนำความเจริญเส้นทางข้ามทางเชื่อมต่างๆอันนี้คือแนวคิดที่จะผลักดันต่อไปให้สะดวกสบายมากขึ้นวิภาวดีเข้าสงประภาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ยังไม่มีใครพยายามผลักดันเรื่องนี้
แสดงว่าในเขตดอนเมืองจะมีการสร้างทางเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็โรงพยาบาลซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการติดตามผลดู
สร้างทางที่ตรงไหนนะฮะ
ตรงปกติแล้วถ้านึกออกเนี่ยเข้าดอนเมืองเนี่ยจะเป็นเหมือนเกาะคือจะมีทางเส้นเล็กๆ local road เนี่ยขวางไว้ไม่มีถนนที่ข้ามจากวิภาวดีเข้าสู่สงประภาโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้ามีตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็น
อ๋อ
big change ที่
จะไปที่สงประภา
ใช่แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็จะมีทางด่วนศรีสมานที่จะข้ามไปสู่ขึ้นทางด่วนได้ง่ายขึ้น
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยผมเสียดายนะครับยุทธศาสตร์คมนาคมนำความเจริญเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยมีการวางผังเมืองแต่ผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปในฐานะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับเราคิดว่าถ้าใช้ยุทธศาสตร์นี้คือวางผังเมืองเอาถนนหนทางลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับแล้วก็12สายทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็อื่นๆที่เราลงทุนไว้เป็นโครงสร้างแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองโดยรัฐเป็นคนที่จัดสวัสดิการสังคมดูแลการประกันตนนะครับบ้านหลังแรกคือเราให้โครงสร้างหลักๆไว้เพื่อให้ผู้คนยืนอยู่บนฐานของความมีศักดิ์ศรีและแข่งขันกันพอสมควร
เรื่องสนามบินดอนเมืองเนี่ย
ครับ
พอคุณแทนคุณตั้งใจอย่างเงี้ยอยากจะทำอยากจะเปิด มันจะมีคำถามกลับมาไหมครับว่าที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ก็ดู
ครับ
อยู่พอสมควรแต่ว่าสนามบินดอนเมืองก็เงียบๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไร
ฮะ จริงๆเนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนถามนะครับจริงๆหัวใจสำคัญเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านระบุไว้ตั้งแต่แรกแล้วอยากให้ใช้เป็น2แห่งเป็น dual airport แต่ว่าที่ผ่านมาก็คงทราบว่าเราก็อึดอัดเหมือนกันนะครับที่การทำงานกับพรรคร่วมในกรณีต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ เต็มที่นักแต่ว่าท่านก็ไม่ยอมไม่ปล่อยให้มีแนวคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้แบบว่าไม่ได้ ทิ้งร้างโดยที่เปล่าประโยชน์แล้วก็แผนตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ติดตามนะครับจากกระทรวงพาณิชย์ก็มีการวางแผนร่วมกับทท.การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับคาดว่าในวันนี้นะครับก็จะมีการเปิดตัวการใช้คาโก้ก็ดีสนามบินดอนเมืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะได้ติดตามแล้วก็ได้ถามจาก
ครับ
คนที่ท่านรัฐมนตรีอลงกรณ์ครับ
ครับครับหมูเจี๊ยบบ้างฮะ
ค่ะ
ปัญหาของบางแคเนี่ยคิดว่าคืออะไรฮะ
ค่ะ คือปัญหาของบางแคเนี่ยนะคะจริงๆมันเป็นปัญหาเดียวกับคนฝั่งธนทั้งหมดนะคะเพราะว่าประชาชนในฝั่งธนบุรีเนี่ยคือเจ๊เป็นคนฝั่งธนมาตั้งแต่กำเนิดนะคะก็เลยทราบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าบางทีความเจริญนะคะของกรุงเทพ
ใช่ คือ
ไม่เท่ากันนะคะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีรถไฟฟ้าไปแล้วนะถึงบางบัวทอง
กรุงเทพรอบนอกคือทนไม่ของ ทนยังไม่มีค่ะอย่างบ้านเจี๊ยบนะคะ
อืม
คือฝั่งธนบุรีเนี่ย
ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งมาถึงแค่วงเวียนใหญ่ยังไม่กระจายครอบคลุม
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
ฝั่งธนนะคะแสดงว่าคุณกนกเป็นคนฝั่งธนเหมือนกันนะคะ
ใช่ผมอยู่สำเร็จมาก่อน
อ๋อค่ะทีนี้ในความเจริญเนี่ยนะคะมันจะกระจุกตัวแค่ในกรุงเทพชั้นในนะคะแต่
เออ ครับ
อืม
ชีวิถีชีวิตนะคะของกรุงเทพรอบนอกนะคะอย่างฝั่งธนบุรีเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะคุณภาพชีวิตความเจริญต่างๆการคมนาคมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่ากรุงเทพ
อืม
ยังเหลื่อมล้ำอยู่
ชั้นในอย่างในพื้นที่ของเจมนะคะฝั่งธนบุรีเนี่ยยังมีวิถีชีวิตนะคะผสมอยู่เลยนะคะคือเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบท
ครับ ครับ อืม
ประชากรในพื้นที่เนี่ยมี 90,000 กว่าคนนะคะแต่ว่าในวิถีชีวิตตรงนั้นนะคะยังมีคนส่วนหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ยังประกอบกับ
อืม อืม
อาชีพเกษตรกรนะคะยังมีการทำสวน
อืม
ปลูกผักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้ว ยังไงฮะ
ก็ในส่วนนี้นะคะก็ทำให้มีความเจริญไม่เท่ากันกับกรุงเทพชั้นใน
ครับ อืม
ครับ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยนะคะจะทำถ้าเกิดว่าเราเป็นรัฐบาลก็คือจะกระจายความเจริญมาสู่กรุงเทพรอบนอก
อืม
ในส่วนของฝั่งธนบุรีนะคะพรรคเพื่อไทยหากว่าเราได้เป็นรัฐบาลก็จะผลักดันนะคะทางด่วนนะคะให้มีการส่วนต่อขยายเนี่ยให้มาครอบคลุมฝั่งธนบุรีให้มากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี้ยฝั่งธนถ้าเกิดขึ้นทางด่วนนะมันจะไปลงแค่ทางซีกพระราม2 แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งธนทางด้านบางแคบรมราชชนนีจรัญสนิทวงศ์แถวเนี้ยไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเจี๊ยบถ้าเกิดว่าขึ้นทางด่วนไปลงพระราม2กว่าจะกลับไปจนถึงบ้านเจี๊ยบนะคะก็ต้องใช้เวลาอีกชั่วโมงกว่าถึง2ชั่วโมงเลยเท่ากับว่าการขึ้นทางด่วนเนี่ยไม่ได้ลดเวลาในการเดินทางเลยดังนั้นเนี่ยนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนฝั่งธนหรือคนบางแคจะได้รับประโยชน์ก็คือเรื่องนี้นอกจากนี้ก็คือรถไฟฟ้านะคะซึ่งพรรคเพื่อไทยก็จะผลักดันนะคะให้มีการกระจายครอบคลุมพื้นที่ฝั่งธนและแน่นอนว่าสายสีน้ำเงินก็จะต้องผ่านบางแคแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันหยุดชะงักไปตั้งแต่มีการ
อืมใช่ฮะ อืมอืม อืม อืม
อืม
ปฏิวัตินะคะคือความคืบหน้าของการสร้างทางด่วนมันเป็น
ครับ
อัตราที่ค่อนข้างที่จะช้ามาก
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะป้องกันน้ำท่วมฝั่งธนเพราะเมื่อก่อนบ้านเจี๊ยบนะคะก็เวลาที่ถ้ามีน้ำท่วมกรุงเทพมันท่วมฝั่งธนก่อนนะคะ
ทั่วไหมฮะ
อืม
เออ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นปราการด่านแรกที่น้ำจะเข้ามา นโยบายสำคัญที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้กับคนฝั่งธนนะคะไม่ใช่แค่บางแคด้วยทั้งหมดเลยก็คือว่าการสร้างเขื่อนจากสมุทรปราการนะคะยาวมาจนถึงสมุทรสาครนะคะ
ครับ อืมครับ
ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ในส่วนของนโยบายส่วนตัว
ส่วนตัวที่จะพูด
ที่เจี๊ยบที่จะทำเนี่ยนะคะก็จะเป็นโครงการที่ชื่อว่า
เชิญฮะ สั้นๆสรุป
Be Love บางแคนะคะอันนี้เป็นโครงการที่เจี๊ยบอยากจะทำเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเจี๊ยบกับคนในพื้นที่เพราะเจี๊ยบเป็นนักการเมืองแบบยังไม่ได้เป็นนักการเมืองนะหมายถึงเป็นผู้สมัครหน้า
อืม
อืม
ใหม่ก็ควรจะต้องมีกิจกรรมที่พัฒนาความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ทำให้เรามีความผูกพันกันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็รู้จักวิสัยทัศน์ของเรานะคะก็จะทำกิจกรรมกับคนทุกกลุ่มอายุ4กลุ่มอายุในพื้นที่บางแคคือ
อืม ครับ
คนชราแล้วก็คนในวัยทำงานแล้วก็กลุ่มสตรีแม่บ้านแล้วก็กลุ่มเยาวชนนะคะที่
เป็นกิจกรรมต่อเนื่อง
ใช่ค่ะที่เริ่มทำไปแล้วเนี่ยคือกับกลุ่มคนวัยทำงานแล้วก็กลุ่มเยาวชนกลุ่มเยาวชนเนี่ยตั้ง
ครับ ครับ
สมาชิกในชมรมเด็กนะคะชื่อกลุ่ม New Kids บางแค
อืม
เราก็ได้ไปเริ่มที่ชุมชนวัดม่วงนะคะเป็นเด็กที่จะไปได้ไปสัมผัสจากการที่เขามาบวชเณรนะคะแล้วก็เลยรับสมัครกันเข้ามาในชมรมแล้วก็มีการเชิญนักฟุตบอลนี่กิจกรรมแรกที่จะทำก็จะเชิญนักฟุตบอลทีมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มาเวิร์กช็อปให้น้องๆสอนเทคนิคการเตะฟุตบอล
แนะนำนักฟุตบอลอีกท่านหนึ่งนะฮะ แนะนำนักฟุตบอลอีกท่านหนึ่งต้อง
โอเคเ
ค่ะและ
เชิญไปด้วยนะ
ข้าใจพอเข้าใจ
ในส่วนของวัยคนทำงานเนี่ยก็ตั้งกลุ่ม
ผมครับ พอเข้าใจ
Customer Voice ที่หมู่บ้าน
เอาละฮะ
Signature กัลปพฤกษ์นะคะมาช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขาเพราะว่าเขาเนี่ย ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการคือซื้อบ้านแล้วไม่เป็นไปตามคำโฆษณาซึ่งน่าจะเคยเห็นในข่าวไปแล้วอันนี้ก็คือได้
ครับ ครับ ผมสั้นๆนิดเดียวถามทั้ง
เอาละ
ทำไปแล้วค่ะค่ะ
สองท่าน เวลาผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยนะ
ค่ะ
รวมถึงคุณอี้กับคุณเจี๊ยบด้วยลงไปในพื้นที่แล้วหาเสียงแล้วก็บอกว่าเลือกผมเลือกพรรคผมเราจะทำนั่นทำนี่1
ค่ะ
2 3 1 2 3เสร็จแล้วชาวบ้านเขาเทคะแนนให้
ค่ะ ค่ะ
พอเราได้รับเลือกเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้เนี่ยเราจะรับผิดชอบยังไง
คือในส่วนของพรรค
คุณเจี๊ยบก่อน
เอาคุณ
เพื่อไทยนะคะ
สั้นๆ
คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยอันนี้มันไม่ค่อยเป็นมันไม่ใช่ปัญหาของที่พรรคเพื่อไทยเจอนะคะเพราะว่าการที่ประชาชนเขาสนับสนุนแล้วก็รักพรรคเพื่อไทยเพราะเขารักในนโยบายของพรรคและเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะสามารถทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ในตอนหาเสียงได้จริงและนี่มันเป็นจุดแข็งของพรรค
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยตัว เราซึ่งเป็นคนเอานโยบายไปขายแล้วเขาเลือกเราเนี่ยเราต้องรับผิดชอบไหม
ค่ะ ก็ต้องถูกลงโทษแน่นอนเพราะเจี๊ยบเนี่ยตั้งใจที่จะมาเดินในสายการเมืองก็ต้องการเดินสายการเมืองเนี่ยตลอดไปไม่ได้มาทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ก็ต้องเจอเขาแน่
ใช่ถ้าเกิดว่าเจี๊ยบไม่ทำตามคำสัญญาเจี๊ยบจะถูกลงโทษในการเลือกตั้งอย่างแน่ครั้งต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ คุณอี้ฮะ
ก็ผมคิดว่าคงลาออกนะฮะถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูด
คุณอี ลาออกเลย
ครับถ้าผมไม่พยายามผลักดันไม่มีกระบวนการไม่มีโปรเซส ใดๆที่พูดแล้วไม่ทำ
ครับ
นะครับผมลาออกเลยครับ
สนามบินดอนเมือง
ครับถ้าไม่กลับมา
ทำถนน
ในยุคที่พยายามผลักดันนะฮะแล้วก็สิ่งที่พยายามผลักดันให้เกิดขึ้นแต่นั่นหมายความว่าต้องดูตัวบทกฎหมายอื่นๆด้วยอันนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อจะนั่นตัวเองนะฮะแต่ว่าถ้าทำแล้วไม่ได้ถ้าไม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมานั่งยื้อเพราะผมไม่ได้มีเป้าหมายที่จะต้องแบบ สร้างอะไรให้กับตัวเองอยู่แล้วผมคิดว่าถ้าทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ว่าเพียงแต่ณจุดนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการเข้าไปเปลี่ยนคือโครงสร้างที่อยากจะช่วยกันบอกต่อพี่น้องประชาชนว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่พร้อมที่จะเป็นประเทศสำหรับประชานิยมอย่าสัมปทานประชานิยมเกินไปนะครับแต่สังคมสวัสดิการต่างหากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ดีนะครับโครงการประกันรายได้หรือว่าประกันตนสำหรับผู้ที่ดูแลตัวเองต่างๆผมคิดว่าเนี่ยเราให้ความรู้เรื่องนี้น้อยเกินไปหรือเปล่าสำหรับประเทศไทยนะครับ
ครับ เอาละฮะในเวลาจำกัดก็ได้เท่านี้ก่อน
ครับ
ทั้งสองท่านวันนี้ขอบคุณมากนะฮะในเวลาจำกัดก็ให้อธิบายที่เป็นประโยชน์นะฮะต่อทั้งสองเขตที่ตัวเองลงด้วยนะขอบคุณคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
อี้นะครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณหมวดเจี๊ยบ
ครับขอบคุณครับ
โชคดี
นะครับ
ขอบคุณหมวดเจี๊ยบด้วยครับขอบคุณ
ครับคุณเจี๊ยบสวัสดี
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับโชคดีนะครับ
เราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ